ขั้นคิดจะแต่งงานเปิดรักแรกของแจ๊สต่างคนขอโทษเผยสิ่งที่แจ๊สไม่เคยรู้มาก่อน ถามแจงเคยได้ของขวัญวาเลนไทน์ไหมแจ๊สเขาซื้อให้กูทุกปีนะถึงขั้นคิดจะแต่งงานเปิดตัวสาวรักแรกของแจ๊สต่างคนต่างขอโทษเผยสิ่งที่แจ๊สไม่เคยรู้มาก่อนดีใจแจ๊สแจงลงเอย ครั้งแรกเปิดตัวรักแรกของแจ๊สในรถวิวาห์โดยแจ๊สชวนชื่นพร้อมทั้งแจงปุณณสาภรรยาเปิดตัวเอ็มรักแรกตั้งแต่สมัยประถมมัธยมของแจ๊สมานั่งพูดคุยย้อนความหลังรักวัยใสบริสุทธิ์ เปิดหัวมาเอ็มถามแจงคนอย่างมึงเคยได้ของขวัญวาเลนไทน์หรือเปล่าแจงแจ๊สเขาซื้อให้กูทุกปีนักพร้อมทั้งเล่าเท้าความเอ็มกับแจงเป็นญาติกันสนิทกันตั้งแต่เด็กเอ็มย้อนความหลังเจอแจ๊สตอนแปดขวบรักกันแล้วซื้อของให้กันแล้วสปอร์ตมากแจ๊สก็เล่าตอนไปจีบเอ็มในวัยประถมจะส่งซิกเพื่อนๆไปบอกกัน เอ็มยังเล่าอีกว่าแจ๊สเอากุหลาบมาให้เอ็มตลอดเลยฝากลูกน้องมาบอกหน้าห้องเรียนลงทุนมากกูก็ชอบเดินผ่านอ่อย หน้าห้องมันทุกวันอ่อยตั้งแต่เด็กๆป สองแรกแล้วตอนเด็กๆแจ๊สน่ารักใส่แว่นทำเอาแจงหัวเราะเขินแทนไปอีกพร้อมทั้งบอกว่ามึงก็ไปเดินมอบางกะปิกันเอ็มก็ชวนกูไปด้วยกูก็ต้องไปเดินตามพวกมึง เอ็มเผยด้วยว่าแจ๊สโทรหาเอ็มทุกวันจนแม่แจ๊สด่าเพราะแม่ห่วงแจ๊สมากแม่ก็บอกว่าอย่าโทรหาลูกเขาอีกนะเขาไปฟ้องพ่อเราด้วยเราก็เลยพยายามไม่คุยด้วยแล้วเพราะพ่อเราดูเราแม่เธอโทรไปฟ้องแจ๊สแต่แม่มันให้กูคุยตลอดนักใช่แม่เราชอบแจ๊สพอไปหาที่หน้าบ้านจะไปเที่ยวด้วยกันแม่แจ๊สก็ไล่กลับ แจ๊สเล่าอีกว่าเดินห้างกันน้อยมากแต่คุยโทรศัพท์กันทั้งวันคุยอยู่คนเดียวคุยถูกคอคุยเล่นทั้งวันวางกระเป๋านักเรียนสิ่งแรกต้องโทรหามัน เขินเลยบอกรักแรกของกันและกันวาเลนไทน์แจ๊สซื้อของให้ทุกปีโดยเอ็มยังจำแม่นเล่าว่าได้กล่องกุหลาบกุหลาบกล่องดนตรีได้เยอะมากทำไมจำได้รู้เปล่าอันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนไม่เคยบอกแจ๊สด้วยตอนเด็กๆคิดว่าจะได้แต่งงานกับแจ๊สคิดว่าโตมาจะได้แต่งงานกับแจ๊สแต่อีแจงมาได้ไปทำเอาแจ๊สถึงกับลั่นโชคดีของมึงไป เอ็มเล่าถึงตอนอยู่ชั้นม หนึ่ง ไม่คุยกันเพราะแจ๊สไปคบกับอีเปิลมันจะตบกูมันหาว่าเป็นแฟนแจ๊สเรือด้านแจ๊สเข้าม หนึ่ง ชีวิตเปลี่ยนเจอผู้หญิงหลายคนคิดว่าเอ็มไม่ได้คิดอะไรแล้วแต่เอ็มบอกว่าตอนนั้นก็อกหักแจ๊สจีบมั่วไปหมดจีบเพื่อนเอ็มด้วย แจ๊สเล่าว่าหลังห่างหายกันไปแจ๊สมีลูกแล้วเอ็มก็มีลูกแล้วมีพร้อมกันตอนอายุสิบเจ็ดไม่รู้โทรหาเอ็มได้ยังไงนัดเจอที่ซีแต่เอ็มเห็นหน้าแจ๊สเปลี่ยนไปไม่หล่อเหมือนเดิมแล้วสิวเติมเลยชิ่งหายไปขณะที่แจ๊สก็นั่งรอแต่เอ็มมาแล้วไปเลยขณะที่แจงไปกับเอ็มด้วยเอ็มบอกให้แจงก้มหน้าแล้วเดินไปกันเลย แจงยังเมาส์เคยคุยบีบีกับแจ๊สไม่ได้คิดอะไรมีแจ๊สดูจนแจ๊สหายไปกูก็คิดว่าเป็นเพื่อนไม่ได้คิดจะไปแย่งผัวใครแล้วมันหายไปเลยก็คิดว่าตั้งแต่เป็นดาราแล้วหายไปเลยเอ็มจริงๆมีมันดุ จากนั้นผ่านไปนานแจ๊สมาจีบแจงซึ่งแจ๊สเชื่อว่าพรหมลิขิตกำหนดมาด้านเอ็มก็บอกว่าดีใจที่แจงกับแจ๊สเป็นแฟนกันโดยแจ๊สกับเอ็มต่างคนต่างขอโทษกันแจ๊สขอโทษเอ็มกับเหตุการณ์ตอนม หนึ่ง ส่วนเอ็มขอโทษแจ๊สที่จะซีเอ